เหลืออยู่แค่นี้ครับผมรอของเข้าครับ ก็เป็นตระกูล Epson นะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ โทรมาได้ครับ 0950268767 เอาไปทำโรงหนัง เอาไปฉายคาราโอเกะนะครับผมไว้ดูหนังดูบอลได้หมดครับ เครื่องสวยทุกตัวคัดมาให้อย่างดี ตัวนี้ 04 นะครับ ก็แสงอยู่ที่ประมาณ 2,800 อันนี้ขายอยู่ที่ 3,500 ครับผม อันนี้ S12 แสง 2,800 ลูเมน ขายอยู่ที่ 3,500 ครับ X18 ครับผม ตัวนี้แสง 3,300 นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 3,800 นะครับ Optoma แสง 3,300 ตัวนี้ขายอยู่ที่ 3,000ถ้วนครับ แล้วก็ Sony XGA แสง 3,000 ลูเมน ตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,900 ครับผม ชอบตัวไหนทักมานะครับ